สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานคือเก่านะครับวันนี้ป้าปีป้าน้องครับมาเลือกเอางัวงามครับราคาเกษตรกร ราคาจับต้องได้ครับวันนี้พบกันอยู่ที่พิกัดอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับคอกของหมอลำสงัดวัวงามครับหมดเสียเวลาครับทักทายกับหมอลำได้เลยครับผมหมอลำสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
พบกันคลิปด่วนอีกแล้วตอนเช้าครับพี่น้อง <laughs> วันนี้เตะมาหลายตัวเลยพ่อเนาะ
คลิปด่วนอีกแล้ว ครับสวัสดีพี่ แมนครับ
พี่น้อง
ขอบคุณพี่น้องคลิปที่ผ่านมาเนาะพี่น้องหลายหม่องหลายบ้อง
ครับผม ครับผม
เพิ่นอุดหนุนครับ
ครับ
ใส่ไปเลี้ยงให้โชคให้หมานกินหญ้าดีๆออกแม่แพร่ลูก
<laughs> ออกลูกเป็นตัวแม่พร้อมเนาะ
หลายครับ แมนครับก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามมาตลอดนะครับ
<laughs> ครับผม
แต่ว่า อีกคลิปสองคลิปก็สิมีข่าวดีมาบอกแต่ว่า ตอนนี้บ่ทันบอกพี่น้องหรอกเซอร์ไพรส์
เออเซอร์ไพรส์เลยแต่ <laughs> มีเซอร์ไพรส์
ไว้เซอร์ไพรส์ไว้ แต่ว่าข่าวดีคลิปบ่หันเนาะส่งฟรี
ครับผม ครับผม
100โลเลย โอ้ส่งฟรี
ส่งฟรีทั่วอีสานเลย
ทั่วอีสาน
จัดโปรเลย
ครับไกลปานใดก็ไป
ต้อนรับ ครับขอเป็นอีสานคลิปนี้แหละพ่ออีสานคือเก่าปะ
แม่น คือเก่า
จัดส่งฟรีทั่วอีสานเลย
แม่นก็คือสิเป็นมาตรฐานอยู่นี่เอาใจพี่น้องเอาใจ FC ของ
เอาใจพี่น้องเลยเนาะพี่น้อง
หมอลำกับ FC ของท้าวเงาะ
ครับบ่ต้องคำนึงถึงค่าใช้จ่ายในการขนส่งเนาะ
ครับ แม่นครับ
ต่อได้เท่าไรก็ส่งฟรีครับว่าแต่เป็นอีสานครับพี่น้อง
ส่งฟรี ครับ
ครับ
แต่ว่างัวอยู่นี่ต่อได้สุดโต
ต่อได้ทุกโตครับผม
แม่นครับ
ต่อรองได้ทุกโต
แม่นครับ
รับประกันตำหนิ1เดือน
ครับรับประกันตำหนิอยู่เดือนหนึ่ง
1เดือนครับพี่น้องแล้ว
ระบบสากล
ครับผม
ที่ขอยกเว้นก็คือเว้ามาตลอดภายในเนาะ
ภายในเฮาบ่รู้ข้างในเนาะเรื่องข้างใน
แม่นครับ แล้วก็ ถ้าพี่น้องซื้องัวทองไปเฮาก็ตรวจ ไปฮอดบ้านพี่น้องก็ตรวจอีกว่า
ครับผมเพื่อความสบายใจเนาะ
มันยังมั่นใจ แม่นครับ
ครับเพราะว่าจริงๆเฮาก็มีคลิปอยู่แหละคลิปวิดีโอการตรวจแหละครับแต่ว่าแต่พี่น้องให้สบายใจ
แม่น คื อคุณหมอ บางเทื่อตรวจสามหมอ
บ่คือกันก็มี
ข้อสองบ่คือกันก็มี
แม่นครับ
คือกันครับ เห็นนั่นล่ะย่างไปนำกันสามคน
ครับผม
ผู้หนึ่งบ่เห็นอีกสองคนหนึ่งเห็นน่ะ เห็นบ่เห็น
<laughs> บางทีเห็นเป็นตัวอ่อนหน่อยๆบางคนก็ว่า
แม่น
น่าจะแม่น
ครับ
บางคนว่าบ่แม่น
ครับ
50-50 เอาเลยบ่มั่นใจ
แม่นครับ
ครับพี่น้องหมอ ตรวจท้องบ่แม่นว่าสิตรวจคือกันนี่เนาะ
แม่นครับ
<laughs> บางคนว่าแม่นบางคนว่าบ่แม่น
การวิเคราะห์การวินิจฉัย
ครับ แม่น
ถ้าตัวอ่อนมันอยู่
ครับผม ครับ
ครับ เอาเลย
เอาขออนุญาตตัวแรกแห้งหมานครับพี่น้องเอาไซส์ใหญ่เลยไซส์ใหญ่ไฟกระพริบครับ
ครับ
ตัวจริงสีแดงเข้มนะครับพี่น้องแต่ว่า ถ้าอยู่ตอนเช้าแล้วก็มันห่มครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นสถานะเป็นยังไงพ่อ
เป็นวัวสาวท้องแรกครับ
สาวท้องแรกอ่างใหญ่ๆเลยครับสูง150เนาะ
ได้ครับ
ตัวนี้ครับสาวท้องแรกครับตำนี้มีบ่พ่อ
ตำหนิบ่น่าจะมีเล็บแข้งเล็บขาดี
บ่มีเนาะนมซีไม่มีติ่งครับไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ครับ
แม่นครับ
สาวท้องแรกจักเดือนละครับ
ท้อง6 เดือนครับ
ท้อง6เดือนครับสาวท้องแรกท้อง6เดือนกับไผพ่อ
วิโก้2 ล้านครับ
ท้องกับวีโก้พอดีพร้อม
ครับ
วีโก้2 ล้าน 6เดือนสาวท้องแรก
ครับ
ตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
เปิดราคา47,000ต่อรองได้
47,000 บาทครับต่อรองได้ครับพี่น้องนี่เอาไซส์ใหญ่ๆยักษ์ๆแบบนี้แหละครับตำหนิไม่มี สูง150ครับ ราคา40,000กว่าสาวทองแรก บดครบเครื่องครับนี่พี่น้องนี่ สูงใหญ่ 47,000 บาทครับพี่น้องต่อได้เด้อครับอีสานส่งฟรีไปเลยครับแต่ว่าถ้านอกเหนืออีสานก็จังคุยกันอีกทีนึงครับพี่น้องราคามันยืดหยุ่นกันได้การขนส่ง เอาตัวต่อไปอยู่ใกล้กันพ่อใส่ใหญ่คือกัน
แม่สาว โอ้แม่ลูกสองในท้อง
โอ้ลูกสองท้องสองตีนี่
ครับ ท้องที่สองในท้องครับ
ตัวนี้ท้องกับผู้ใดพ่อ
ท้องกับ68 KF68
KF68 ครับอ่างใหญ่แข้งขาใหญ่ครับตำหนิไม่มี นมซีป่ะพ่อตัวนี้
นมซีอยู่บ่มีติง
นมซีเนาะมันมีติงเนาะ
ครับ
ตัวนี้ลูกไผ่ละนี่มาเฟียเขาเนี่ย <laughs> คือแกะเทพ่อตัวนี้ <laughs> รอส่งลูกค้าสิเนี่ยอ๋อแต่ว่ามาเฟียแต่เขาครับพี่น้องอยากไปน้ำ
รอส่ง แม่นครับว่าได้ไปส่งมื้อนี้ ครับ
โคนหางใหญ่ๆตัวนี้ท้อง1 เดือนครับ
ท้อง3 เดือนครับ
ท้อง3 เดือนประกันท้องเนาะ
ประกันท้องครับ
ท้องกับไผ่พ่อตัวนี้
ท้องกับ KF68
ท้องกับ KF68 3 เดือนเป็นวัวท้อง2สูงประมาณ150บวกครับ
ครับ 150บวก
ใส่ใหญ่แบบนี้พ่อเปิดไปเท่าไหร่
เปิดราคาอยู่45,000
45,000ครับงัวใส่ใหญ่ๆครับ150บวก ท้อง K68 3 เดือนประกันท้องประกันตำหนิมีคลิปวิดีโอการตรวจนะพ่อเนาะ
ครับมีครับ
นี่ครับพี่น้อง ประกันท้องก็ต้องมีคลิปด้วยครับพี่น้องไม่ว่าประกันท้องปากเปล่าเนาะ
ครับ
นี่คือมาตรฐานต้องมีครับต้องมีการตรวจจากหมอ แต่ว่าเพื่อความสบายใจพี่น้องเอาไปตรวจซ้ำอีกครั้งเลยครับพี่น้องหมอนี่ก็วินิจฉัยอาจจะบ่ตรงกันก็ได้ครับพี่น้อง มันก็หลายๆเคสเนาะ
ครับ
45,000ต่อรองได้อีกครับ
ครับ
ตัวต่อไป
<laughs>
เอา
เอาใจอาเจ้า สายขาว
สายขาวครับพี่น้องเอาใจสายขาว
ขาวลำพูนครับ
ขาวลำพูน <laughs> ขาวสบายตาดีเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ ครับ
นวลๆครับ แข้งขาใหญ่สูงร้อย
150บวกอยู่
ประมาณ150คือกัน
ครับ
อันนี้ท้องที่พ่อ
ท้อง4 เดือนที่เขา5 เดือนนะครับ
ท้อง 4 เดือนจะเข้า5 เดือนท้องที่จะไดครับ
ครับ งัวลูกสองครับ
ท้องสองเนาะ
ครับ
กับไผพ่อใดครับ
กับ KF68 ตัวเนี้ย
กับ K68 ที่กันครับเอกสารใบหลอดมีทุกตัวนะครับแต่ว่า
ครับ
เพื่อกระชับเวลาครับพี่น้องจะไม่ได้เปิดให้พี่น้องเบิ้งพี่น้องเรียกชมเลยครับอยู่กับหมอลำ ท้องสองกับ K68 5 เดือน
5 เดือนที่เขา5 เดือนครับ
อ่างใหญ่ครับพี่น้องสูง150ครับโอ้งามครับที่เด็ดงัวขาวเลยครับพี่น้องนี่ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้อยู่ เอาใจพี่น้องกับ41,000ต่อรองได้
41,000 บาทครับพี่น้องไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ครับ150แข้งขาใหญ่ครับพี่น้อง
ครับ
จังไดก็รอดซี่แหละผมว่า
ครับ <laughs> ร้อน
<laughs> แถมส่งฟรีอีกครับพี่น้อง
ครับ
41,000 บาททอง5 เดือนกับ KF68 ครับประกันท้องประกันตำหนิ ไปรอดตะลุนตะเพจอย่างเดียวนะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวต่อไป เอาแม่หัวโลนมาที่นี่
แม่หัวโล้น
เอาอ่างใหญ่ๆแข้งขาใหญ่ ตัวนี้ทองก็ไผครับ
ท้องก็ออกฟอร์ดครับ
ออกฟอร์ดสูง150บวกๆคือกัน
ครับ
ท้องที่ไหนครับนี่
ท้องที่สองครับ
ท้องสองกับออกฟอร์ด
ครับ
จักเดือนพ่อ ตัวนี้ท้อง
5
5 เดือนเนาะ
4 เดือนสิเข้า5 เดือนนะครับ
4เดือนจะเข้า5 เดือนครับพี่น้องเป็นงัวเฟรมใหญ่เลย
ครับ
เป็นหัวโลนน่าจะเฮ็ดเขาหรือท้องธรรมหัวโลนธรรมชาติพอตัวนี้
ธรรมชาติครับ
โลนธรรมชาติเลยเนาะ
แม่นครับ
โอ้พี่น้องลูกออกมากับตัว มีโอกาสเป็นตัวแม่ไอโอกาสหัวโลนสูงเนาะพอเนาะ อ่ะใส่ใหญ่ๆแบบนี้ครับท้อง5 เดือนกับ
ตัวแรก
KF68
ตัวแรกเป็นผู้แฝด
ตัวงวดโอ้ลูกแรกเป็นตัวผู้ที่พ่อ
แฝดอีกต่างหากครับ
เป็นแฝดเตะ
แม่นครับ
โอ้ประวัติเพิ่นนี่คือเป็นลูกแฝดเนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องอ่างใหญ่แห้งครับตัวนี้ แข้งขาใหญ่ นี่ครับเล็บแขนเล็บขาดีนะครับเรื่องดี โอ้อ่างใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ท้อง5 เดือนตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
46,000ครับ
46,000ครับกับใส่ใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้องเบิ่งราคางัว46,000ครับ ตัวบ่ใหญ่นะพ่อเนาะ
ครับ
46,000 41,000 40,000เท่าไหร่พ่อตอนนั้น
45,000
45,000 47,000เนาะ
47,000ครับ
อ่ะพี่น้องตัวนี้46,000 บาทครับมีแต่ตัวหลัก150บวก บาทที่ตัวนี้ลูกไผพ่อนี่ โอ้ตัวนี้ลูกตัวนี้ติ
แม่ลูกครับ
อ๋อเป็นแม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับ
นี่เป็นลูกสาว โบ๊ทครับ แม่ก็เป็นเท่าโบ๊ทนะพ่อเนาะ
ครับ
ลูกสาวได้จักประมาณจักเดือนละครับ
ลูกสาวสิเข้า7 เดือนครับ
สิเข้า7 เดือนแม่ทับไป
แม่ผสมไว้แล้ว
แม่ผสมไปแล้วเนาะมันเป็นงัวไอ้เฟรมใหญ่
สิเข้าเดือนแต่ว่าบ่รับประกันท้อง
สูงร้อยบ่แม่น150กว่าพุ่นติ
150กว่าอยู่
150กว่าเลยครับพี่น้อง
ครับ
แม่ก็ผสมทับหลอดเนาะ
ทับหลอด
ทับหลอดครับพี่น้องโบททั้งแม่ทั้งลูกเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
คือ โคมนี่ แยกก็ได้ครับ
แยกก็ได้เนาะ
แม่นครับ
อ่ะลูกสาวครับพี่น้องนี่ลูกสาวนางหนาดี แม่ก็ผสมให้แล้วประมาณจักมือแล้วพ่อ
สิเข้าเดือนแล้วครับ
จะเข้าเดือนเนาะ
ครับ
แม่สูงประมาณ155นะครับ อ่ะแข้งขาดีไม่มีตำหนิครับ ถ้าเปิดยกเท่าไหร่พ่อแม่ลูก
อันนี้สิเปิดแยก
เปิดแยกก็เนาะ
เลย แม่นครับ
แยกตะลูกเท่าไหร่ครับ
แต่ลูก 19,000ครับ
ตะลูก19,000ครับพี่น้องเอาราคาเบาๆครับ19,000
ครับ
บาทครับส่งฟรีป่ะนี่
ส่งฟรีคือเก่าครับ
ส่งฟรีอีสานครับ
แม่นครับ
ตัวเดียวกับส่งฟรีเตะ
แม่นครับ
เอา19,000 บาทต่อได้อีกได้พี่น้อง
ต่อได้อีกครับ
สาวหน่อยบดๆหนังหนาๆแบบนี้ แล้วก็แม่ใส่155ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้39ครับ
39,000ครับพี่น้องอ่างใหญ่ๆแข้งขาใหญ่ๆสูง155เท่าโบ๊ทครับเอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องทับหลอดครับ19,000กับ39,000ก็จะเป็น48,000นะพ่อเนาะ
ครับ
ประมาณ48,000แต่ว่ากันยกคู่ก็สิราคาถูกก็48,000นะครับพี่น้องนี่แม่ลูกซื้อ2รุ่น3ครับ ตัวต่อไป โอ้ตัวนี้คือท้องใหญ่แต่พ่อ
ท้อง7 เดือนที่เข้า8 เดือนแล้วครับ
ตัวนี้ท้อง7 เดือนจะเข้า8 เดือนแล้วปาน
แม่นครับ
ท้องกับไผละพ่อตัวนี้
ท้องกับ KF31
ท้องกับ KF31 พี่น้อง
มีใบมีหลอดครับ
เบิ่งท้องไว้ออกข้างมาคักเลย อ่ะพี่น้องนี่ ท้อง 7-8 เดือนแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
กับ KF31 สูงประมาณ145บวกๆครับ อ่ะประมาณนี้ครับพี่น้องโอ้อ่างใหญ่แห้งครับตัวนี้
แต่ว่าเห็นเขาจังซี่มันบ่แม่นว่าได้หลายลูกบ่ได้แม่นงัวอายุหลายเด้
มันเป็นพันธุกรรมของมันเนาะ
แม่น
ครับพี่น้อง
ฟันมันน่ะแขวมันน่ะ
ครับ
อยู่ว่ายังคมยังขาวๆเต็มทุกเหลี่ยมใหม่ๆอยู่
ครับผมเบิ่งสังเกตฟันก็ได้ครับพี่น้องงัวเฒ่าบ่เฒ่า
แม่นครับ
อันงัวเฒ่ามันก็สิ แขวก็สิสึกก็สิร่อนก็สิโลนหมด
ท้ องใหญ่แต่ว่ามันลั่นมันอยู่เด้แม่นครับ
เนาะ พี่น้องตัวนี้ห้องเท่าไหร่พ่อ
เปิดอยู่39,000
39,000ท้อง 7-8 เดือนครับพี่น้องสูงประมาณ145บวกไปฮอด150ครับ
ครับ
อ่ะ รอกินน้องได้เลยเนาะ
รถกินน่องครับ
อ่ะ39,000 บาทครับพี่น้องนี่ อ่างไงแห้งครับ <laughs> เป็นรุ่นเพศแล้วครับพี่น้อง เอาตัวต่อไปครับแม่ลูกราคาเบาๆแม่ขาวลูกแดงครับพี่น้องลูกนี่แดงจนแสบตา
ครับ
<laughs> ลูกสาวผู้ใดล่ะพ่อ
ลูกใส่มีใบอยู่เด้
มีใบยื่นบ่
แม่น
เอาก็เดี๋ยวคอยเบิ่งซื้ออีกทีหนึ่งเนาะ
มีใบมีหลอดแม่นโอ้
ประมาณอายุประมาณ3 เดือนได้ป่ะพ่อ
แฮมเมอร์ไว้
เนาะ
แม่นแฮมเมอร์
ลูกแฮมเมอร์
แม่นครับ
อ๋อมีใบครับลูก3 เดือนเนาะ
ครับ
เป็นลูกตัวที่ไหนพ่อ
ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่2เนาะแม่สูงประมาณ140บวกๆครับ
ครับ
เป็นแม่ลูกลูกตัวเมียลูกสาวแฮมเมอร์ บดครบเครื่องครับแม่แต่ว่าแม่จะเป็นเครื่องอบเนาะ
ครับ
อ่ะตำนี้มีหม่องไหนบ่ครับ
ตำหนิบ่น่าจะมีครับบ่มีครับ
บ่มีเนาะบ่มีครับพี่น้องเอาเบิ่ง
นมบ่ติง
อ่ะซอยกันเบิ่งครับ
ครับ
อ่ะแต่ว่าลูกแดงหนาดีโบดเข้มสวยเป็นตาหักดี เอาครบนี่เปิดไปเท่าไหร่พ่อ
เอาใจพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้เลย
เปิดอยู่ 29,000แม่นครับ
เท่าไหร่ก่อน
29,000
29,000
แม่นครับ
อีหลีนี่ <laughs> 29,000 บาทครับพี่น้องต่อได้อีกบ่
29,000 ต่อได้บ่น่าจะหลาย
บ่หลายเนาะตอนนี้ห้องพันบ่หลายครับเพราะว่าตะกี้เคยเปิดไป
แม่นครับ ครับ
30,000 กว่าเนาะ
แม่นคือเปิดอยู่35,000
บัดนี้มันหลุดจองครับพี่น้อง
ครับหลุดจองพี่น้องทางโกสุมบ่ไกลแม่น
อ่ะ หลุด ทางโกสุมเพิ่นบ่พร้อมเนาะ
บ่พร้อม
คลิปนี้เปิด 29,000 ครับราคาใกล้ๆหม่องขายแต่ว่าก็ส่งฟรีเขาบ่
ครับ ครับ ส่งฟรีคือเก่าครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานคือเอา
คืองัวทุกตัวอยู่นี่เฮาส่งฟรีหมด
ส่งฟรีเบิดครับพี่น้องเอาเบิ่งตาไหมครับพี่น้องเป็นตาฮักดี
ครับ สีมันให้ลูกตัวนี้ครับ
29,000มันแดงเข้มดีเนาะ
ครับ
อ่ะ 29,000 ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับต่อรองได้อีกนิดหน่อยครับผมนี่ เพราะว่าคลิปที่แล้วเปิดไป35,000ครับ อ่ะ ราคาบ่ถึงตัวละ 15,000 ครับ อ่ะตัวต่อไป เป็นแม่ขาวเหรอเนาะ
แม่ ขาว
อ้าวแม่ขาวนวล
หัวของเดียวกันกับตัวนี้เนี่ย
โอ้
แม่นครับ
ขาวคอกเดียวกับตัวนี้เนาะ
ครับ
คือกันเนาะสองตัวนี้เนาะขาวนวลดี สบายตาดีครับสถานะเป็นยังไงพ่อตัวนี้
สถานะท้อง
ท้องคือกัน
ตัวนี้สิเข้า6 เดือนแล้ว
ตัวนี้ท้อง6 เดือนครับเอาที่เด็ดงัวขาวมื้อนี้ครับ
แม่นครับ
สูงประมาณ150เนาะ
ได้150บวกอยู่สูง
ประมาณ 150บวกเลยครับตัวนี้ท้องกับไผพ่อ
ท้องกับอันแฮมเมอร์
แฮมเมอร์
เดียวกันกับตัวนั้น
ทอกันกับตัวเล็กตัวแดงเนาะ
ผู้นี้ ลูกเป็นลูกผู้ทั้งสองตัว แล้วก็คันแมนครับแล้วก็ให้ลูกสี
เนี่ย ครับ สีแดง
แดง
โอ้ลูกแฮมเมอร์ใช่ไหมลูกแฮมเมอร์นี่เห็นลูกแดงดีเนาะ
ให้ลูกแดง
เพราะว่าลูกตัวนั้นก็แดงครับพี่น้องตัวแดงครับแดงเข้มเลยตัวนี้ก็ทับแฮมเมอร์มา
แมนครับ แมนครับ
ท้อง7 เดือนก็
ท้องเข้า6 เดือน
ท้อง6 เดือนครับเป็นท้องสองครับตัวแรกเป็นตัวผู้เพื่อน
ครับ
อ่ะสูง150บวกๆตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
41,000คือกันครับ
41,000 ทอกันกับตัวนี้เลย
ครับ ทอกันครับ
เอาพี่น้องว่าเป็นงัวแฝดครับสองตัวนี้ครับ
คอกเดียวกันง
ที่เด็ดงัวขาวครับมื้อนี้
วเทียมเจียนเลย
เป็นงัวงามคูเลยเนาะตัวนี้เนาะ
เนี่ย เป็นว่างัวแมว
อ่ะพี่น้องตัวนี้ก็
งัวไทยใหญ่
41,000 บาทตัวนี้ท้องเดือนพอ
ตัวนี้มัน5 เดือน
5 เดือนครับ
แม่นครับ
41,000 บาท
ครับ
ตัวนี้41,000 บาทด้วยกัน
ครับ
ก็จำมันเพิ่นสิจำตัวได้บ่ล่ะวะ
จังหวะเจ้าอีพ่อออกมาก็หลงเนี่ยหลงคือกันเนี่ย
<laughs> คือสิเอาราคา หลงครับผมก็หลงโต
เออ
<laughs> มันคือกันพร้อมไหม คือจะเอาตัวหนึ่ง40,000
เอาจังซี่
<laughs>
ครับคือ
เดี๋ยวสิใส่เบอร์ให้ดอกเอาเนาะ
เอาใจพี่น้อง
ครับผม
ถ้าพี่น้องเบิ่งแล้วอยากยกคู่แถมอีกตัวหนึ่ง
ฮะ
สิแถมงัวน้อยให้อีกตัวหนึ่งแต่ว่าบ่บอก
เต้
แม่นคันเอาไปสองตัวนี่ให้เลย
เอาถ้าซื้อสองตัวนี้ ถ้าซื้อสองตัวนี้ ยกคู่เลยครับนี่
ครับ
41,000 41,000ครับผมต่อได้อีกบ่นี่
ซื้อ ต่อได้อีกซื้อ
แต่ว่าก็สิแถมงัวอีกตัวหนึ่ง
แถมงัวน้อยตัวหนึ่งให้ไปเลี้ยง
แถมงัวน้อยอีกตัวหนึ่งเอาอยากได้แบบใดอยากรู้ว่าตัวส่ำไหนพี่น้องลองโทรมาถามเบิ่ง
ครับ
ซื้องัวสองตัวแถมงัวอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องงัวผู้งัวแม่นี่แถมนี่
อาจจะเป็นแม่
อาจจะเป็นแม่ก็ได้ <laughs>
แต่ว่าบ่ขาดดอก 8,000 9,000เซานมแล้ว
แม่นไม่
บ่บอกรายละเอียดคักดอกให้พี่น้องมันเดียว
ก็แถม แม่นเนาะไอ้พี่น้องโทรมาก่อน <laughs> ตัวใหญ่พี่น้องเนี่ยเอาสองตัวนี่นะมันคือกันเลยพี่น้องเอายกคู่ไปเลยมาจากคอกเดียวกันตัวนี้แฮมเมอร์6
ครับ
เดือนเนาะ
ครับ
ตัวหนึ่ง5 เดือนตัวหนึ่ง6 เดือนสวยๆเลยครับ41,000 บาทรอดซีได้คือเก่าละครับตัวต่อไปเอาบ่ได้มักสีแดงมาที่นี่
เป็น แม่สาว
เป็นแม่สาวแดงๆครับพี่น้อง
14 เดือน
14 เดือนลูกไผ่ละนี่
ลูกซีไว้
CY096 เนาะ
มีใบ
ตัวนี้มีใบ 14 เดือน
แต่ว่า หลอดเสียอยู่นำเพิ่น <laughs> แม่นครับแต่ว่าก็แม่นอยู่แม่น
หลอดมันหลุด <laughs> เอาเทียบ แม่พี่น้องเบิ่งเนื้อหนังเอาเนาะ
ครับ
เบิ่งเนื้อหนังเพิ่นเฮ็ดเขามาแล้วเนาะเขาหรือเขาบ่มี
เขาเป็นมันเป็นโล้นธรรมชาติตั่ว
โล้นธรรมชาติพร้อมครับลูก
แม่นครับ
CY096 สูงประมาณ130บวกๆครับเป็นแดงโบ๊ทครับหนังหนาดีสีแดงเข้มนะครับแดงเม็ดมะขามเลยนะครับตัวนี้นี่สูงประมาณ130บวกๆตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้อยู่29ครับ29,000
29,000 บาทเนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องงัวสาวครับนี่เอาไปทับเอาครับพี่น้องอีกบ่โดนก็ได้ทับนะพ่อเนาะ
ครับ
29,000 บาทครับต่อรองได้บ่ไกลอีสานนี่ส่งฟรีเบิดครับราคาใดตัวใดต่อใดเท่าใดก็ส่งฟรีเบิดได้พ่อ
มันสิเหลือแม่สาวน้อยตัวหนึ่ง
มีอีกเนาะ แม่สาวหน่อยตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวเข้าไปชมเลยครับผม
ว่าสิ
มีตัวต่อไปพี่น้องเอาตัวสุดท้ายครับน้องสาวหลาครับพี่น้องอันนี้งัวสาวเนาะ
แม่น
งัวสาวน้อยครับแดงโบ๊ทครับนี่พอดีมันบ่ได้ผูกครับ
สาวน้อย
อายุก็สิประมาณพ่อปีไปพอตัวนี้
บ่
มันต้องพ่อปีเนาะ
ประมาณ 7-8 เดือนนี้ครับ
7-8 เดือนครับสูงประมาณ125บวกๆครับ
นั่นแหละแม่เรา
โอ้นี่ที่แม่เล่าติ
ครับ
อ๋อเปิดตะลูกติพ่อ
แต่ว่าสิทำความเข้าใจกับพี่น้องบอกอันนี้
ครับผม
งัวมันเวลามันผสมแล้วเนี่ย
ครับ
มัน คันมันติด มันขามันสิยับ มันเป็นงัวขายับ
ต้นแม่มันเตะ
แม่น
โอ้ตัวแม่มันขาหยับ
มันขายับแต่ว่าถ้ามันท้องว่างมันออกมันบ่ยับเด้
อ๋อคือมันจะเป็นตอนมันท้อง
มันเป็นต้นท้องอันนี้ก็บ่เสมอไป
ตอนมันขาหยับ ครับผม
เป็นบางตัวแต่ว่าคันพี่น้องรับได้อ่ะ
ก็สิเปิด
ก็เปิ
ยกคู่
ดยกคู่เลยเนี่ย
ครับผมยกคู่เลย
ครับ
เอาแม่ลูกลูกแม่แม่ทับไป
แม่ทับไว้แล้ว
แม่ทับไปแล้วแต่ว่าถ้าตอนท้องมันสิขาหยับเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับท้องเพิ่นผสมมัน ม้วนแค้นไว้ไหม
มนแค้นไว้ครบนี่เปิดไปเท่าไหร่บ่
เปิดไว้อยู่29,000เลยครับ
29,000 บาทครับพี่น้องเอาต่อรองได้อีกสำหรับผู้รับได้นะครับเนาะ
ต่อรองได้อีกไหม ครับ ครับ
ตอนนี้มันขาหยับบ่
ตอนนี้ขายับ
ขาหยับเนาะเพราะว่ามันผสมนี่เนาะ
แม่น แม่นขายับ
ครับพี่น้องนี่แม่ลูกลูกแม่ครับ 29,000
คือ หาสมมุติว่าพี่น้องรับได้อันนี้บอกเลยเด้อนี่
ครับบอกไปก่อนครับพี่น้องเอาสำคนที่รับได้เนาะแต่ว่าก็สิราคาก็สิถือๆกันละครับพี่น้อง
ฮะ แม่นครับ คือ
เอาแม่ลูกลูกแม่29,000ครับสวยๆเลย
ครับ ครับ
ต่อได้อีกเนาะพ่อเนาะ
ต่อได้อีก
กับต่อรองได้แล้วก็ส่ง
ถ้าสิแยกอะแต่ลูก 15,000 ครับ
ตะลูกกับ15,000เนาะ
แม่นครับ
ลูกสาว15,000ครับพี่น้อง
แม่ก็สิ 12,000 13,000
แม่น <laughs> ประมาณนี้พี่น้องสำหรับผู้คนงบปลายอยากแยกแต่แม่เพราะว่าแม่ผสมให้แล้วครับ
ครับ พี่น้องพี่ แม่นครับ ครับ
สิประมาณ13,000นี่แหละครับ
ครับ
ต่อได้อีกครับ
<laughs>
<laughs> เอาตึกใจพี่น้องโลด เอาเบิร์ดไว้พอวันนี้
เหมือนเราครับ
เบิร์ดแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ครับถ้าพี่น้องติดตามเนาะ ติดตาม เบิ่งแล้วก็ทั้งช่อง ท้าวเงาะ FC ของหมอลำเบิ่งแล้วก็นี่3ช่องทางเนาะพี่น้อง
ครับผม
เบอร์โทรก็065 252 3762
ครับผม
เบอร์ที่2เป็นเบอร์ไลน์ก็065 357 4934
ครับผม
หรือพี่น้องหรือเข้าช่องทาง Facebook ก็ได้ครับหมอลำสงัดงัวงามครับ
ครับผม
คืองัวอยู่นี่ ต่อได้ทุกตัวครับแล้วก็
ครับแล้วก็ส่งฟรีเนาะพ่อเนาะ
ส่งฟรีแล้วก็แต่ละตัวมันก็ขึ้นอยู่กับ หมอลำได้มาถือว่าแพงต่อได้หลายก็มี
แม่น ได้หน่อยหลายขึ้นกับระยะทางนำ <laughs> ขึ้นกับระยะทางที่ไปส่งพร้อม
ได้น้อยก็มี แม่นครับ ก็คือเอาใจพี่น้องคือส่งฟรีบางเทื่อ
ครับ ครับผม
เราต้องแบกภาระเรื่องค่าขนส่งเหลือค่ารถค่าลาแล้วหมอลำจั่งได้บางตัวก็ขาดทุนคือกัน
ครับ บางแต่เบียดไปเลยเนาะบางตรงก็ขาดก็มี
แม่นครับคือ
ถัวเฉลี่ยกันไป
บ่แม่นว่าเฮาสิได้เสมอไปเด้อันนี้ถ้าเฮาบ่ได้มาสัมผัสหม้องนี้
ครับ
เฮาบ่รู้ดอก แม่นครับ
<laughs> แม่นครับ
บางเทื่อนอนมือไก่หน้าผากอยู่ 2มื้อ
มันบ่แม่นว่าสิได้ทุกตัว
บ่แม่นว่าสิได้สุดโตบางเทื่อเฮาเห็นเฮาขายออกไปหลายๆหลายๆหลายๆเฮาก็เสียออกไปเพื่อสิเอาของใหม่เข้ามาให้พี่น้อง
ครับ ครับ แม่น แม่นครับ
อันนี้ต้องเข้าใจ
แม่นนะ
บางเทื่อมันก็มีผิดพลาดแหน่
ครับ
ถ้าบ่ลงมือเฮ็ด เฮา
บ่รู้
บ่เกิดเฮาบ่รู้เฮาบ่มีบทเรียนเฮาบ่ผิดพลาดดอก
<laughs> แม่น
ถ้าบ่ลงมือเฮ็ดนี่มันจั่งสิบ่มีปัญหานอนอยู่ซื่อนี่บ่มีปัญหาเลย
<laughs> บ่มีขาดทุน <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้โชคๆมาคือเก่าครับหมอลำสวัสดีครับผม
ครับบ่มีขาดทุน ครับ ครับ ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ